ครับสวัสดีครับ วันนี้ Forza300 นะครับมาติดตั้งสปริง Öhlins นะครับโช้คหน้านะครับ วันนี้วันสีเทาลัมโบแห่งชาติอีกวันหนึ่งนะฮะ XADV ไป2คันนะ Forza 1คัน ครับมาดูต่อที่โต๊ะทำงานนะครับโช้คหน้าของ Forza นะครับ ติดตั้งสปริง Öhlins ก็จะมีอยู่2ค่านะครับ ก็จะมีเบอร์50กับเบอร์60นะครับ หลายๆคนก็เรียกว่าตัวนิ่มกับตัวแข็งนะครับการที่เราจะติดตั้งพวกนี้มันต้องมีปัจจัยในการเลือกนะครับช่างที่จะติดตั้งเนี่ยจะต้องมีความรู้ความชำนาญนะครับ ในการที่เราได้ไป training มานะครับช่างเทคนิคหลายๆคนนะครับหลายๆร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ได้ไป training ที่โรงงานของ Öhlins มานะครับ ก็จะเลือกสปริงนะครับให้ match กับสไตล์การขับขี่แล้วก็น้ำหนักของลูกค้านะครับ อย่างน้องคนนี้น้ำหนัก100โลนะครับเราจะเอาน้ำหนัก100โลนะครับมาใส่สปริงตัวนิ่มก็ไม่ได้นะครับ บางคนรูปร่างใหญ่นะครับ แต่อยากจะใส่ตัวสปริงเบอร์นิ่มนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมว่ามันก็ไม่ match หรอกนะครับ บางคนทำเสร็จแล้วก็ รู้สึก คิดไปเองว่า มันแข็งไปซึ่งจริงๆแล้วผมว่าเขายังไม่ชินเขาชินกับ feeling แบบว่าสปริงเดิมย้วยๆมากกว่านะครับก็ แล้วแต่นะครับคือถ้าผมเสนอแล้ว ไม่ชอบก็แก้ได้นะครับ1ครั้งนะครับผมไม่คิดเงินนะครับ แต่ถ้าผมแนะนำไปแล้วแล้วใส่เป็นนิ่มแล้วตอนหลังมันรู้สึกว่านิ่มอีกอันนี้ผมเก็บตังค์นะครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบก่อนผมทำงาน แฟร์ๆนะครับ ซื้อของแล้วก็มาใช้บริการที่ร้าน ก็ดูแลกันนะครับอยู่ๆถือโช้คมาคุณซื้อจากที่อื่นมาอยู่ให้ผมมาดูให้หน่อยมาปรับเซตค่า sag ผมมีค่าบริการนะครับพูดตรงๆเลยนะครับ อันนี้เราก็จะติดตั้งเป็นสปริงเบอร์60นะครับเพราะว่าผู้ขับขี่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเราไปใส่สปริงตัวนิ่มนี้บอกเลยไม่ work ไม่ work นะครับเป็นโช้คที่เราติดตั้งชุดสปริงนะครับของ Öhlins เข้าไปนี่ฝา top cap นะครับ ต้องปรับค่า sag ด้วยนะครับสำหรับคนที่ซื้อชุดสปริงตัวนี้ถ้าร้านไหนติดให้อย่างเดียวนะครับแล้วก็เกลียวเนี่ยโผล่ยาวๆอย่างเงี้ย ไม่ใช่เลยนะครับบอกไว้ก่อนคุณต้องเอ๊ะบ้างนะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องซื้อร้านที่มีใบ cer นะร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับว่าเขาได้รับการ training มานะครับเขาจะต้องปรับเซตให้มัน เหมาะสมนะครับรถแต่ละคันเนี่ยหมุนเกลียวหมุนอะไรไม่เท่ากันนะครับใครจะมาคิดว่าโอ๊ยเท่านั้นเท่านี้3รอบ4รอบเป็นสูตรตายตัวบอกเลยไม่ใช่นะครับ ไม่งั้นก็ไม่ต้องมี training แล้วไม่งั้นก็เป็นอะไรอ่ะยูทูบเบอร์นะ certificate นะอาจารย์ YouTube ของหลายๆคนนะครับบอกเขาไม่ได้เอามาปล่อยหมดหรอกนะครับพวกที่มาสอนเอาตรงเขาก็งูงูปลาปลานะครับไม่ได้มีใบ cer นะครับเหมือนกับช่างเทคนิคที่ได้รับการ training มานะครับ ครับโช้คที่เรา setting นะครับเรียบร้อยนะครับติดตั้ง สปริง Öhlins พร้อมเซตน้ำมันของ Öhlins เข้าไปนะครับก็ทำการไข torque นะครับ
ตึกขาวบริษัทตาแยกหลวงซาวยูรักใหม่ ห้องหนึ่ง คือที่ทำการกำจัดทิ้งตามคำสั่งของคุณไบรอัน ส่วนอีกห้องหนึ่งหลังที่ไบรอันเอายาตัวใหม่มาส่งให้กับพระเอกที่บุกเข้ามาจับตัวไบรอัน
ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งสปริง Öhlins นะครับ ใน Forza 350 นะครับ ช่วงนี้นี่ก็ออกรัวๆเลยนะครับ ขายดี เฉยเลยนะครับ จากที่เงียบมาสักพักใหญ่ๆนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็เป็นลูกค้าจากในช่อง YouTube นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ผม ไม่ว่างไม่มีเวลาแล้วก็ไม่ค่อยอยากเอาไปลงตามเพจสาธารณะนะครับ เอาเป็นว่าใครศรัทธางานผมเห็นผลงานแล้วก็ อยากทำก็แวะมาแล้วกันนะครับ เพราะว่า ลงตามเพจก็ มันก็เยอะนะ เราก็ไม่อยากไปรบกวนพื้นที่เขานะครับ แล้วก็บางเพจก็ร้านเป็นคนทำใช่ไหมเหมือนเราไปขัดผลประโยชน์เขาเราก็จะไม่ค่อยได้รับการ อนุมัติให้ลงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทำเล่นๆนะครับ เพื่อนผมล้อผมอยู่เลยนะ คนรวยทำโชคนะครับ
เขามายังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่า
ก็บริการตาม
พวกกลุ่มวัยรุ่นที่จับไบรอันมา
มาตรฐานนี่แหละใครชอบก็แวะมาแล้วกันขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ
พวกเขาก็คือกลุ่มคนหัวหมวกและก็เป็นใบ้ และยิ่งพอไบรอัน
สวัสดีครับ
เห็นหน้าของปาร์คซังซุน